สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่อักษรออนเลิร์นพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป .1 ค่ะ นักเรียนได้พกหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป .1 เล่ม 2 ของอักษรกันมาด้วยใช่ไหมคะ ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในเนื้อหาในคาบนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนเนื้อหาใหม่นะคะ ไม่ใช่ความรู้เรื่องเสียงเหมือนเดิมแล้วนะคะ แล้วความรู้หรือเนื้อหาที่นักเรียนจะได้เรียนวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องหินในธรรมชาตินั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยค่ะ แต่ก่อนเข้าสู่เนื้อหาครูเมย์ขอถามก่อนนะคะว่า ในชีวิตประจำวันเนี่ยนักเรียนสามารถพบหินได้จากที่ใดบ้าง ในชีวิตประจำวันนักเรียนสามารถพบหินได้จากที่ใดบ้าง ช่วยกันตอบแล้วค่ะ ช่วยกันเลยค่ะคำตอบค่ะ ที่ไหนบ้างนะคะ อ๋อ บริเวณรอบบ้านใช่ไหมคะ บริเวณ รอบบ้าน มีบริเวณใดอีกคะนักเรียน เป็นบริเวณ รอบโรงเรียน รอบโรงเรียน มีบริเวณใดอีกคะนักเรียน ในสวน สนามหญ้ามีไหมคะ มีใช่ไหมสนามหญ้า ถ้าใครไปเที่ยวทะเลตามชายหาดก็มีใช่ไหมชายหาด บนภูเขา ขออีกสักหนึ่งบริเวณค่ะนักเรียนที่สามารถพบหินได้ ที่ครูเมย์คิดออกนะคะก็คือในแม่น้ำลำธารนั่นเองค่ะ ในแม่น้ำลำธาร นักเรียนจะเห็นเลยใช่ไหมคะว่า รอบๆบริเวณที่เราอาศัยอยู่หรือว่าไปตามที่ต่างๆเนี่ยเราจะสามารถพบหินได้ แล้วนักเรียนคิดว่าหินที่พบตามธรรมชาติเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับหินในภาพหรือไม่ เพราะอะไร ทวนคำถามอีกครั้งนึงนะคะ นักเรียนคิดว่าหินที่พบในธรรมชาติเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับหินในภาพหรือไม่ เพราะอะไร นักเรียนลองดูนะคะ หินในภาพอันนี้คือ หินนะคะในภาพ นักเรียนคิดว่าหินที่พบตามธรรมชาติเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับหินในภาพหรือไม่คำตอบคือ ไม่เหมือนนะคะ เพราะอะไร นักเรียนลองช่วยกันตอบดูค่ะ ผิดถูกไม่เป็นไร เพราะว่าเรายังไม่ได้เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะว่าหินในธรรมชาติ หินในธรรมชาติ ที่เราพบเนี่ย ที่เราพบ จะมีหลายชนิด จะมีหลายชนิดนะคะ ซึ่งแต่ละชนิด จะมีลักษณะแตกต่างกัน เช่น มีสี ขนาด เนื้อหิน ที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะคะ ทวนคำตอบอีกครั้งนึงนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าหินในธรรมชาติที่เราพบเนี่ยมีหลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ เช่นมีสีขนาดแล้วก็เนื้อหินเนี่ยแตกต่างกันนั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ หินเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะนักเรียน หินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หินเนี่ยมีลักษณะเป็นของแข็ง มีรูปร่างแน่นอน หินแต่ละชนิดเนี่ยอาจมีลักษณะเหมือนกัน หรือแตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของหินนะคะ ทวนอีกครั้งนึงนะคะ หินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีลักษณะเป็นของแข็ง มีรูปร่างแน่นอน หินแต่ละชนิดอาจมีลักษณะเหมือนกัน หรือแตกต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของหินนะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะ หินที่ครูเมย์ยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ จะเห็นได้ว่ามีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าหินแต่ละชนิดเนี่ยหินแต่ละก้อนเนี่ยเป็นหินคนละชนิดกันนั่นเองค่ะเอาละค่ะ เราลองมาทบทวนความรู้นะคะ ที่เราได้เรียนไปในคาบแรกๆกันดูนะคะ เกี่ยวกับลักษณะหรือสมบัติของหินนะคะ นักเรียนคิดว่าหินเนี่ยมีลักษณะหรือสมบัติเป็นอย่างไรคะ นักเรียนลองทบทวนความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องลักษณะหรือสมบัติของวัตถุนะคะ ที่เราได้เรียนไป หินมีลักษณะหรือสมบัติเป็นอย่างไรคะนักเรียน ช่วยกันตอบเลยค่ะ อันแรกเลยนะคะ หินเนี่ยมีลักษณะแข็งใช่ไหมคะ แข็ง แล้วก็มีน้ำหนักเบา อ๋อไม่ใช่ มีน้ำหนักมากใช่ไหมคะ ต่อไปหินเนี่ยไม่ยืดหยุ่น แล้วก็ไม่เป็นสนิม ไม่เป็นสนิมนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ ลักษณะหรือสมบัติของหิน หินเนี่ยมีพื้นผิว เรียบ หรือ ขรุขระนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อันสุดท้ายค่ะ หินเนี่ย ทนต่อความร้อน ทนต่อความร้อน และ ไม่นำไฟฟ้า เหล่านี้นะคะก็คือลักษณะหรือสมบัติของหินนั่นเองค่ะ หินในธรรมชาตินะคะที่เราพบเนี่ยมีหลายชนิดด้วยกันเลยค่ะ เช่น หินแกรนิต หินดินดาน หินแปร หินทราย หินตะกอน แล้วก็หินปูนค่ะ แล้วหินแต่ละชนิดเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เราลองมาดูกันนะคะ หินแกรนิตเนี่ยใช้เป็นวัสดุ ก่อสร้าง วัสดุก่อสร้าง ใช้ทำเป็น แกะสลัก แล้วก็เป็นหินประดับนะคะ ต่อไปหินดินดานนะคะ หินดินดานเนี่ยใช้ในอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ ใช้ใน อุตสาหกรรม ปูนซีเมนต์ ต่อไปนะคะ หินแปร หินแปรเนี่ยใช้เป็นวัสดุ ก่อสร้าง ต่อไปค่ะ หินทราย เราใช้หินทรายเนี่ยทำหิน ลับมีด หินลับมีดนะคะ ต่อไปหินตะกอน หินตะกอนเนี่ยเราใช้ในวัสดุก่อสร้าง วัสดุก่อสร้างนะคะ แล้วก็นำมาทำเป็นหินประดับ ได้ด้วยเช่นกัน อันสุดท้ายนะคะ หินปูน หินปูนเนี่ยใช้เป็นวัสดุก่อสร้างเช่นกันค่ะ วัสดุก่อสร้าง แล้วก็นำมาทำเป็นปูนซีเมนต์นะคะ แล้วก็ทำเป็นปูนขาวได้ด้วยค่ะ ใช้ทำ ปูน ซีเมนต์ หรือปูนขาวค่ะ และเหล่านี้นะคะก็คือหินในธรรมชาตินะคะ ที่ครูเมย์ยกตัวอย่างมานะคะ มีทั้งหมด 6 ชนิดนะคะ ก็คือหินแกรนิต หินดินดาน หินแปร หินทราย หินตะกอน หินปูนนะคะ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ หินแต่ละชนิดเนี่ยมีแหล่งที่พบแตกต่างกันนะคะ เช่น การค้นพบหินแต่ละชนิดในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีแหล่งการค้นพบที่แตกต่างกันค่ะ เราลองมาดูนะคะที่หินบาซอลต์นะคะ หินบาซอลต์เนี่ยพบที่ลำปางนะคะ นักเรียนอาจจะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวครูเมย์เขียนชื่อจังหวัดให้แล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะ หิน ไลโอไลท์พบที่ เพชรบูรณ์ ต่อมานะคะ สีชมพูคือหินกรวดมน หินกรวดมนเนี่ยพบที่ขอนแก่น ต่อไปสีเหลืองนะคะก็คือหินแกรนิต หินแกรนิตนะคะพบที่ระยอง ต่อไปนะคะ สีเขียวอ่อนตรงนี้นะคะก็คือหินปูน หินปูนเนี่ยพบที่เพชรบุรี เพชรบุรีนะคะ ต่อไปสีม่วงนี่นะคะก็คือหินชนวน หินชนวนพบที่นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราช ต่อไปนะคะ สีแดงนี้คือหินทราย หินทรายนะคะพบที่ กาญจนบุรี สีฟ้าอ่อนนี่นะคะก็คือหินอ่อน หินอ่อนนะคะพบที่กำแพงเพชร สีส้มนะคะคือหินไนท์นะคะ หินไนท์พบที่จังหวัด ตาก เหล่านี้นะคะก็คือแหล่งที่พบนะคะ หินแต่ละชนิดนะคะ ซึ่งเราอาจจะพบ ในแต่ละจังหวัดที่นอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะครูเมย์มีคำถามนะคะ1ข้อนะคะ เป็นข้อสอบนะคะ มาให้นักเรียนได้ลองทำกันดูค่ะ คำถามนะคะถามว่าข้อใดคือความหมายของหิน ฟังโจทย์อีกครั้งนึงนะคะ ข้อใดคือความหมายของหิน เรามาลองดูตัวเลือกกันค่ะ ตัวเลือกแรกนะคะกอไก่เขาบอกว่าหินเนี่ยเป็นร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่ตายแล้ว ใช่หรือเปล่าเอ่ย ขอไข่ หินเนี่ยเป็นของแข็งที่พบได้ตามธรรมชาติ และเป็นสิ่งมีชีวิต หินเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าคะนักเรียน ข้อคอควาย หินเนี่ยเป็นก้อนแข็งที่ประกอบด้วยแร่ชนิดเดียวหรือหลายชนิด คำตอบข้อนี้นะคะ คือข้อใดคะนักเรียน ข้อใดคือความหมายของหิน หินก็คือก้อนแข็งนะคะ ที่ประกอบไปด้วยแร่ชนิดเดียวหรือหลายชนิดนั่นเองค่ะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อคอควายค่ะ แล้วครูเมย์นะคะ มีการบ้าน1ข้อนะคะ ให้นักเรียนได้ลองกลับไปทำนะคะ การบ้านนะคะคือโจทย์บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยสำรวจหินบริเวณบ้าน โรงเรียน หรือชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ พร้อมวาดภาพและก็ระบายสีนะคะ วาดภาพระบายสีลงในกรอบนี้นะคะ นักเรียน แล้วให้นักเรียนระบุด้วยนะคะว่าหินก้อนนี้พบที่แหล่งใดบ้าง ย้ำอีกครั้งนึงนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยสำรวจหินบริเวณบ้าน โรงเรียน หรือชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ พร้อมวาดภาพหรือระบายสีหินนะคะ ลงในกรอบนะคะ ทั้งหมด 3 กรอบ พร้อมระบุด้วยว่าแหล่งที่พบเนี่ยพบได้ที่ไหน เอาละค่ะ และนี้ก็คือเนื้อหานะคะ เบื้องต้นเกี่ยวกับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อกี้คุณครูเมย์ฝากการบ้านเด็กๆไม่ต้องทำนะคะ การบ้านที่คุณเมย์ให้ก็คือเด็กๆมาทำใบงานของพวกเรากันนะคะ มาฟังต่อนะคะ เมื่อกี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับหินเนาะก็อธิบายว่า หินมีแหล่งที่มายังไงเป็นยังไงนะคะ มีลักษณะยังไง ทีนี้ใบงานเรื่องหินเรื่องแรก อันนี้เราจะเริ่มเรื่องใหม่หน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ เรื่องหินรอบตัวเรานะคะ เราจะเหลืออยู่2เรื่องก็คือเรื่องหินนะคะ แล้วก็เรื่องท้องฟ้านะคะ เรื่องของหินรอบตัวเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับแหล่งของหินก็คือหินมี พบได้ที่ไหนบ้างนะคะ โดยใช้จากการสังเกตเด็กๆอาจจะเคยไปเที่ยวเด็กอาจจะอยู่แม้แต่กระทั่งรอบบ้านของเราเองนะคะ เราสามารถสังเกตลักษณะของหินได้ หรือเวลาเด็กๆดูในละครตอนเช้าตื่นขึ้นมาดูละครวันเสาร์อาทิตย์หรือดูในหนังพวกนี้เราจะเห็นหินนะคะ หินก็คือเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วเราพบเจอได้บ่อยๆนะคะ ได้หลายแบบนะคะ ทีนี้ในโจทย์นะคะ ก่อนลำดับแรกก่อนจะทำนะคะ เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลให้คุณครูก่อนนะคะ เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ ข้างหน้าก็ต้องเขียนนะคะ เพราะว่าคุณครูจะได้รู้ว่าใบงานนี้เป็นของใครนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนเราทำอยู่บ้านเนาะ ทีนี้ให้นักเรียนสำรวจหินรอบๆในโจทย์เขาบอกว่าสำรวจหินรอบๆโรงเรียนใช่ไหมคะสำรวจหินรอบๆไม่ต้องนะคะ เราไม่ได้มาโรงเรียน เราก็ใช้พลิกแพลงโดยการสังเกตหินรอบบ้าน หรือดูจากในหนังสือก็ได้หนังสือเรียนเราก็ได้หนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป.1 เล่ม2นะคะ หรือเด็กๆจะดูในทีวีนะคะ สารคดีอย่างนี้ได้หมดนะคะ ดูตรงไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้บังคับเนาะ ทีนี้นะคะ พอเด็กๆสำรวจหินแล้วให้วาดภาพนะคะ ในโจทย์บอกว่าให้วาดภาพนะคะ แล้วก็ระบายสี พร้อมอธิบายลักษณะแล้วก็บอกแหล่งที่พบหินไม่ยากเนาะ จะมีอยู่3ช่องนะคะ มีอยู่3ช่องนะคะ มาดูตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรก คุณครูว่าคุณครูเนี่ย Kru Bumbam เนี่ยชอบไปเที่ยวไปท่องเที่ยวไปน้ำตกนะคะ สมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีโควิดเนาะ ไปน้ำตก ไปเที่ยวธรรมชาติแหล่งที่พบเขียนแหล่งก่อนเลย ก่อนที่จะวาดหินจินตนาการจากการ เห็นแหล่งที่พบก่อนนะคะสมมุติคุณครูไปเที่ยวภูเขา เด็กๆเขียนคำว่าภูเขาลงไป พออูภู ขอเอาเขานะคะ ภูเขา เขียนช้าๆให้สวยกว่าคุณครูนะ ภูเขานะคะ ภูเขาภูเขาเราจะเจอหินแบบไหนคุณครูดูในหนังเมื่อเช้าถ้าหินบนภูเขานะคะ ก็ เขาจะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมนะคะสมมติครูวาดหิน มีลักษณะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ก้อนใหญ่นะคะ ไม่เล็กนะ หินบนภูเขาจะมีลักษณะก้อนใหญ่ แล้วก็มีก้อนเล็กๆนะคะ ปะปนกันไปนะคะสังเกตลักษณะพิเศษของหินที่อยู่บนภูเขาก็คือเราจะเห็นลักษณะเป็นเหลี่ยมนะคะลักษณะของหินนะคะบนภูเขานะวาดภาพแล้วเนาะเด็กๆก็ระบายสีจะเป็นสีเทาสีอะไรก็ได้ที่หนูเคยเห็นนะคะหินบนภูเขาคุณครูลักษณะสังเกตมีรูปร่าง เราดูลักษณะจากรูปร่างของเขา รูปร่างเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมคือคำว่าเหลี่ยมก็คือเป็นมุมนะคะมีมุม นี่มีมุมนะคะมีมุมต่างๆเป็นเหลี่ยม รูปร่างเหลี่ยมมีมุมต่างๆมีมุม นี่ยากไหมคะนี่คือข้อแรกข้อแรกก็คือนักเรียนว่าให้บอกแหล่งที่พบก่อนแล้วเราก็มองเราจินตนาการว่าแหล่งที่พบดูในละครก็ได้ภูเขาหรือบ้านใครบ้านใครอยู่ใกล้ภูเขาอย่างเงี้ยก็น่าจะเคยเห็นรู้จักนะคะภาพหินที่บนภูเขาภูเขาก็คือการทับถมของดินนะคะภูเขาเกิดได้หลายแบบนะคะเกิดตั้งแต่การชนกันของผิวเปลือกโลกเกิดตั้งแต่การแยกตัวการทรุดตัวหรือการทับถมกันเป็นเวลานาน ของ ดินของหินนะคะทำให้เกิดลักษณะต่างๆแล้วก็เกิดลมกัดเซาะก็ทำให้หินที่บนภูเขาก็จะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมนะคะเป็นคมมีมุม ก็จะเป็นเหลี่ยมๆเวลาเราขี่รถผ่านเราลองสังเกตดูว่าจริงไหมนะคะเด็กๆก็วาดไปนะคะข้อ2กูลบเลยนะข้อนี้ ข้อ2นะคะข้อ2ช่องที่2เจอที่ไหนอีกคุณครูชอบไปทะเลนะคะทะเลเคยไปเด็กๆคนไหนเคยไปทะเลบ้างยกมือขึ้น หลายคนก็เคยไปทะเลแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าสถานการณ์ดีขึ้นปิดเทอมเราค่อยไปเนาะ ทะเลจะมีลักษณะยังไงคุณครูเห็นมันเป็นก้อนเล็กๆใสๆกลมๆนะคะคุณครูก็จะวาดหินลักษณะเป็นก้อนกลมๆนะคะนี่ลักษณะของหินที่อยู่แถวทะเลนะคะกลมๆไม่ค่อยมีเหลี่ยมนะคะเพราะว่าสาเหตุที่หินบริเวณทะเลจะเป็นลักษณะก้อนกลมหนึ่งก็คือเกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเลนั่นเองนะคะน้ำนะคะจะเป็นการกัดเซาะผิวของหินจากเหลี่ยม จากคมนะคะค่อยๆกลมนะคะมีลักษณะรูปร่างกลมรีหรือกลมเฉยๆก็ได้นะคะ กลม มีวงรีด้วยไหมคะมีกลมรีผิวเรียบ ผิวเรียบนะคะ ได้ไหมเด็กๆก็ระบายสีอาจจะมีระบายเป็นสีส้มสีครีมก็ได้นะคะเพราะว่าปกติชายหาดนะคะก็จะมีถ้าเป็นเกาะช้างที่ครูเคยไปจะเป็นหาดทรายขาวจะเป็นลักษณะหินก้อนเล็กๆนะคะทรายก็คือก้อนกรวดเล็กๆนะคะเป็นสีขาวบริสุทธิ์สวยนะคะหรือสีครีมก็ได้สีส้มก็ได้นะคะ ต่อไป ข้อสุดท้ายอันนี้เอาใกล้ตัวนะคะไปไกลแล้วนะคะทะเลกับภูเขาเราไปแล้วต่อไปเอาใกล้ๆตัวเอาบริเวณรอบบ้าน ลองเดินดูบ้านสิเดินทุกวันหนูเดินออกมาสูดอากาศ เดินออกมาไปหาคุณป้าไปเยี่ยมบ้านเดินอ้อมเล่นกับสุนัขหน้าบ้านเด็กๆต้องเคยเห็นหิน ปกติหินที่อยู่บริเวณรอบบ้านของเรานะคะ จะเป็นหินที่เจอได้ทั่วไปนะคะ มีทั้งผิวเรียบผิวขรุขระทั้งกลมทั้งเหลี่ยมนะคะแต่ปกติก็จะเป็นก้อน ขนาดต่างๆนะคะ ขนาดต่างๆมีเป็นเหลี่ยม เป็นกลมมีหมดนะคะ เป็นหินแบบต่างๆนะคะ เป็นก้อนกรวดนั่นเองนะคะ ก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นผิวขรุขระ เป็นผิวขรุขระ นะคะ เด็กๆได้อย่างนะคะใบงานนี้ไม่ยากนะคะ ให้เด็กๆวาด หิน แต่ว่าคุณครูบอกแล้วว่าในการทำนะคะ เขียนแหล่งก่อน หนูจะเจอที่ภูเขาทะเลนะเมื่อกี้ครูเมย์บอกเจอรอบบ้าน เจอในสวนนะคะ เจอที่ไหนอีกลูกสวนสาธารณะ ริมแม่น้ำเด็กๆเขียนได้เลยนะคะ แล้วก็วาดภาพของหินทีนี้วาดลักษณะของหินที่หนูพบ พอวาดภาพปุ๊บเราจะเขียนลักษณะของหินได้นะคะ ว่าหินมันมีลักษณะยังไง ลักษณะก็จะ มีรูปร่างนะคะ เป็นรูปร่างเหลี่ยม รูปร่างกลม ขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะคะ มีมุมไม่มีมุม มีเหลี่ยมไม่มีเหลี่ยม ผิวเรียบหรือผิวขรุขระนั่นเองนะคะ การสังเกตลักษณะของหินเราจะใช้ตามองนะคะ ใช้ตาในการสังเกตนะคะ แล้วก็ใช้มือในการสัมผัส นะ วันนี้ครูก็จะจบเรื่อง หินรอบตัวเรานะคะใบงานเรื่องแหล่งที่มาของหินไว้เพียงเท่านี้นะคะ ชั่วโมงต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องหิน แต่จะพูดถึงเรื่องอะไร ต้องติดตามชมและเข้ามาชมคลิปกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ